ด้วยประสบการณ์ 30 กว่าปีที่ผ่านมาทำงานคร่ำหวอดอยู่กับธุรกิจเชื้อเพลิง ด้วยประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาทำให้เราเกิดความรู้สึกเชื่อมั่นและมั่นใจในธุรกิจนี้ยังมีการเจริญเติบโตที่ดี สามารถที่จะสนองตอบกับตลาดได้พอสมควร เราเลยตัดสินใจที่เปิดบริษัททำธุรกิจส่วนตัวของเราเอง 5 ปีที่ผ่านมา พัฒนาขึ้นมานอกจากเครื่องจักรงานบริการต่างๆ เราก็เลยคิดว่าน่าจะมีโอกาสเพิ่มขยายกิจการ นอกจากเครื่องจักรที่เรานำเข้ามาเอง แล้วก็ให้บริการหลังการขาย แต่ถ้ามองในงานของบริการแล้ว เรายังสามารถที่จะเติบโตก้าวไปไกลได้ นอกจากในสถานีบริการแล้วยังมีธุรกิจอีกที่เกี่ยวข้องในสถานีบริการ หรือตัวอาคารต่างๆ รวมถึงงานโครงสร้างนะครับ ทางเราก็ได้มีการขยายกิจการเข้าไปสู่ภาคที่ไม่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรงานพวกนี้ยังไม่มีใครทำเลย ในส่วนของเราเองเราได้พัฒนาซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันขึ้นมาเป็นเจ้าแรกในประเทศ สามารถที่จะบริหารงานจัดการซ่อมบำรุงรักษาให้กับเครื่องจักร แล้วก็ตัวอาคารสถานที่รวมถึงเครื่องจักรที่ในร้านมาร์ทเครื่องทำความเย็นกล้องวงจรปิด นอกจากจะพัฒนาซอฟต์แวร์ตัวนี้ขึ้นมาแล้ว เรายังพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์อย่างอื่น ที่ภายใต้เป็นสินค้าของเราเอง เช่นในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีเราก็ได้พัฒนาเครื่องคัดกรองโควิด -19 หรือโควิด -19 นะเพื่อที่จะเอางาน AI เข้ามาพัฒนาร่วมควบคู่เข้ากับเครื่องจักร เครื่องจักรตัวนี้ก็สามารถที่จะงดการสัมผัสเพื่อที่จะคัดกรองผู้ป่วยที่ไม่ต้องการให้เข้าในสถานที่ที่ต้องการควบคุม วัดทั้งอุณหภูมิ ล้างทั้งเจล แล้วก็สามารถจดจำใบหน้า ตลอดจนที่เราจะพัฒนาต่อไปก็คือการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง เพื่อที่จะหามวลกายของคนที่จะต้องเข้ามาสู่อาคารสถานที่ ตลอดจนเชื่อมโยงซอฟต์แวร์ในการบริหารงานบุคคล จะตอบโจทย์ให้ได้ว่าเครื่องจักรตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้สารพัดประโยชน์ เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของเรา Empire ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นอาณาจักรของงานบริการ Service และ Solution ตัวนี้คือจะต้องตอบโจทย์ให้ได้ว่าการที่เราจะดูแลหรือบำรุงรักษาอะไรก็แล้วแต่ต้องทำให้ถึงที่สุด จะเห็นว่าในบริษัทน้ำมันทั่วประเทศไทยนี่มีทั้งหมด 25,600 กว่าสถานี เป็นสถานีบริการที่ป้ายเป็นบริษัทน้ำมันเขาเรียกว่า Oil Company อยู่ประมาณ 7,200 สถานี ซึ่งในปัจจุบันนี้เรามีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ประมาณ 2,200 กว่าสถานีทั่วประเทศ ถือว่า 30% ของจำนวนที่เป็นบริษัทน้ำมันก็คือ 7,200 สถานี เราดูแลสถานีบริการน้ำมัน ร้านสะดวกซื้ออยู่ 260 สถานี ร้านกาแฟอยู่ประมาณ 350 กว่าสถานีทั่วประเทศ จะเห็นว่าขอบข่ายงานบริหารการซ่อมบำรุงนี้มันจะค่อนข้างกว้าง ถ้าเราไม่ทำเรื่องซอฟต์แวร์หรือ AI เข้ามาช่วยในงานจัดการตรงนี้แล้ว มันก็จะทำงานแค่หน้าเดียว ก็คือขายแล้วก็ซ่อม ขายแล้วก็ซ่อม ซึ่งงานพวกนี้เป็นงานที่มีปริมาณจำกัดด้วยความแม่นยำต้องทำให้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ตรงนี้ถึงจะขึ้นได้ว่าบริษัทเราสามารถทำงานได้ครบวงจร โดยอาศัย Service Platform ตัวนี้เพื่อที่พัฒนาเชื่อมโยงไปกับธุรกิจของซ่อมบำรุง โรงงาน บ้านพักอาศัย โรงพยาบาล สิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่เรากำลังจะขยายกิจการออกไป เพื่อให้ตอบโจทย์ได้ว่าการบริหารงานซ่อมบำรุง หรือการซ่อมบำรุงเองเนี่ยไม่ได้ยึดติดอยู่แค่สถานีบริการ เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องอาศัยการเข้าถึง End User หรือผู้ที่จะซื้อบริการเราโดยตรง เข้าปีที่ 5 ตอนนี้เราได้พัฒนาแล้วก็เล็งเห็นความสำคัญของทรัพยากรมนุษย์ เราตั้งฝ่ายวิจัยและพัฒนาหรือ R&D อนาคตเรามองที่ว่าเราจะต้องมีผลิตภัณฑ์ของเราเอง ฝ่ายวิจัยและพัฒนาเราก็ทำงานประสบผลสำเร็จในหลายๆผลิตภัณฑ์ออกมา ส่วนงานอื่นๆที่เรามองอยู่แล้วว่าในอนาคตจะต้องตอบโจทย์ทางลูกค้าเองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพลังงานทดแทน ตอนนี้เราก็ ทำก็คือในส่วนของ solar rooftop และโซลาร์แอร์แม้กระทั่งตัวติดตั้งตัว EV Charger ซึ่งเรากำลังมองประเด็นที่ว่า ในอนาคตหนีไม่พ้นอยู่แล้วที่เขาต้องมา และเราเตรียมความพร้อมได้แค่ไหน ส่วนฝ่ายวิจัยและพัฒนาเราก็พร้อมที่จะทำอยู่แล้ว นะครับ
เรามีการทำตลาดอย่างแรกก็คือการให้บริการด้านการซ่อมบำรุงนะครับโดยใช้ Smart Fix Platform ที่เราได้สร้างขึ้นมา Smart Fix Platform เนี่ยสามารถเชื่อมต่อตั้งแต่ลูกค้าผู้ให้บริการรวมถึงช่างนะครับที่เป็นผู้เข้ามาดำเนินการซ่อมใน Smart Fix Platform เนี้ยยังรวมไปถึงงานซ่อมบำรุงบ้านอาคารต่างๆนะครับของคอนโดมิเนียมสินค้าตัวที่ 2 ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับด้านสถานีบริการน้ำมันนะครับตู้จ่ายน้ำมันเครื่องทำลมเครื่องเติมลมนะครับที่เราให้บริการหลากหลายยี่ห้อ ในส่วนของกลุ่มที่ 3 ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง งานนวัตกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคัดกรองส่วนบุคคล ระบบบริหารจัดการน้ำมันนะครับ wet stock dry stock ให้ลูกค้าตามสถานีบริการต่างๆ ในส่วนของกลุ่มลูกค้าที่บริษัทให้การดูแลอยู่นะครับ ก็จะมีสถานีบริการน้ำมัน เราให้บริการซ่อมสถานีบริการน้ำมันทั่วประเทศนะครับ ด้วยทีมบริการมากกว่า 60 ทีม เรามีทีม service ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ภาคเหนือ เราก็มีศูนย์ ภาคอีสานเราก็มีศูนย์ แล้วก็ภาคกลาง แล้วก็ภาคใต้ครอบคลุมทั้งประเทศ ในส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มที่พักอาศัย สามารถแบ่งได้ 2 ประเภท ที่พักอาศัยแบบคอนโดมิเนียม กลุ่มนิติบุคคลต่างๆ ให้บริการเข้าไปดูแลด้านการซ่อม ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมระบบน้ำดับเพลิง งานซ่อม generator ลิฟต์ต่างๆ กลุ่มที่ 3 ก็จะเป็นบ้านพักอาศัยส่วนบุคคลนะครับ ก็ให้บริการเกี่ยวกับด้านดูแลซ่อมบำรุงบ้านพักอาศัยทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นงานแอร์ ปั๊มน้ำ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่อเติมที่พักอาศัย เป็นผู้ให้บริการด้วยระบบมีระบบควบคุม การทำงานโดยใช้ซอฟต์แวร์บริหารจัดการด้าน KPI เรายังมีทีม service ของเราเองตามที่ได้แจ้งไปนะครับ